รู้ชะตากรรมเลย
3ไม่หรอก
เล่นดีๆก็จบแล้วเนี่ย
ปิดไม่ได้
มากกว่าน้ำก่อน
มันใจ
น่าจะ
14
เอามือมี3
3ใช่3
14เท่า
กูว่ากูปิดไม่ได้
แต่ชิวไก่
22 12
เยอะจัด
เยอะมาก
ไม่เข้าอยู่บอกเลยไม่เข้าปล่อยเธอเนี่ย
ประกาศจบเทิร์น จบเทิร์นเลย
ตีด้วยจบเทิร์นเลยดิ
จบเทิร์นเลย
ภาษาไม่ได้ทั้งนั้นใช้อย่างเดียว
เฮ้ยสีใดไม่ออกเลย
เปลี่ยนสาม
สั่นเลย ไม่สั่นสู้
สั่น
สู้สั่นสู้
5,500
อร่อยเลย
แล้วก็
มันมาคู่38
ทำเป็นหน้าฝา5,000
ตีแหวน
อันนี้ประกาศเลย
เข้าเทิร์นอยู่
แว่นที่คาไม่ปัก23,000 33,000ตัวหนึ่ง
ค่อย
ตอนนี้มี2ใบบวก5,000
เอาคอดิ13
นั่นสิ
เล่นอะไร
ของเลย
อันนี้เล่นแล้วบวก2,000เป็น15
ตรงนี้
9
เอาพูดสิ
19 19เป็นหนึ่ง
มัน6,000ไง8,000ไม่กัน
เลยละหมื่นตอนนี้
ยอมมาแล้ว
เข้าเทิร์น
เลยละหมื่น
ไร
ฟอนหน้าหมื่น
ไปแล้ว
เรากิน
เอาไปทิ้งฮะ
2 ลูก
เหี้ยวันเกิดคุณสองเลยเหรอเหี้ย
ฮิตคือโซชา
อุกกาบาต
เอากบา
ฮิตคิ
ไอแวนเลยผมมีความหวัง
คิพลัง
มีความหวัง
แล้วมันฮิวขึ้นมาหาแล้วฮิวมาหาโอเวอร์มาฮิวมาหาเลยอ่ะฮิวหมดแล้วเหรอ
16 21 31
หนักหนักกว่า
มัน16บวก5
เหี้ยติดกันเป็นหมาเลยเหี้ย
โอเวอร์
21 1คิกกันเป็น31
โอ้
ที่พลังโซชา
ประสานเลยแม่งไม่มีตัวประสานด้วยแล้วนั่งคิดเลยเมื่อกี้
จบเลย
โอเวอร์ไม่ออกนะคือกูก็ไม่คิดจะทำอะไรละปล่อยแล้วเติมตานี้เพราะทำอะไรไม่ได้แล้ว
เปิดห้า
เพราะไม่มีโซแล้ว
ออกมา
ออกมาเสร็จปุ๊บจบเลย การเมื่อกี้ก็เสี่ยงดวงเดียว ให้มือกันพีจีพอ
มือออเดอร์2ใบอ่ะ
ผมมือมีออเดอร์แม่ง ใช้นั้นใช้นั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้แม่งชุบแม่งเลยจบ ไม่ได้เอาจะมาเอาพวกกำลังจะเอามาเอาชุบนี่แหละ
ชุบมาบูท
จะเอาชุบแม่งยังร้อยก็13ไงต่ำ
33 38
5,000ให้
ๆนั่นแหละ
เล่นตามเล่นเฉย
ยี่แปด
แจ้งผล
ตายออเดอร์ครับผมโอเวอร์
ที่
เฮ้ยของดีของดีเฮ้ย
ของดีเว้ยอะไรเรียนมาเยอะ
เอา เก็บกล่อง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 อ๋อตกใจ
จบแล้ว
นึกว่าไม่จบนึกว่าไม่จบไม่จบชิบหายกันหมดเลยไม่จบไม่ชิบหายกันหมดเลย
ยังไม่ยัง
เย้
ไม่แล้วนุ่มอย่าคิดมากนะเดี๋ยวนี้กลับบ้านเอง
เปิดเช็คฟอนหน้าหมื่น
ที่จั่ว
เฮ้ยโดนวากูโดนตัดไปแล้วเหรอ
ใช่
โดนไถโดนวากูไถเลย
แรงเกิน แรงเจอแรง นี่ถือว่าเบานะ เทียบกับ
โดนทหารไถ
มันต้องแรงชนแรง
ตามไปครับตอนนี้มี
แต่ถ้าไอ้เหี้ยนี่เจอแรงมากก็ไม่ได้ แรงเกิน
ตัดได้
ถ้าเจอไม่แรงเลย
ไม่แรงเลยก็ไม่ได้เล่นละ
5,000
ต้องมีฝ่ายเป็นเกียรติ
5เดมไม่ได้ พลังแค่นี้
เปลี่ยนสี
ไม่ให้เปลี่ยน
เปลี่ยนสีแล้ว
ถึงไม่เปลี่ยนเนี่ยกรรมการคนตีไม่ให้เปลี่ยน
แตกต่างกัน4 ใบ
35ไปกัน
ต่อยกรรมการ
กรรมการไม่ชอบหน้าไม่ให้เปลี่ยนนะ
ที่ว่ากี้แม่งเล่นผิดว่าที่จริงต้องไอ้นี่ก่อน
ทีเดียว
ต้องแม่งเอาอะไรก็ได้มาแปะก่อนตัวนึงแล้วค่อย
บอกว่าเมื่อตีใส่เกต
ค่อยแม่งทุบมา
หนึ่งใบ
ที่วาย
เข้าใจปะ
พี่ดีวายคืออะไร
ตอนนี้มีใบ
ดีวายอนาคตตอนนี้ไม่มีหรอก
ดีวายสกิล
คิดเทค
ใช้ได้หนึ่งครั้งละหนึ่งเกม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สกิล
ถามว่าเก่งไหม
โอเค
สำหรับพี่
28
แล้วกูเก่งของว่ามึงเก่งแค่บางตัวแต่สีเขียวเก่งเก่งทั้งสองตัวเลย
อ๋อ
ก็มีอันนี้ไงกับตอก้า
ตอกาเนด้ากับไอ้
อันนี้แหละ
ราชันลิขิต
แล้วถ้าสีเหลืองอะพี่
ฮะ
สีเหลืองอะพี่
สีเหลือง
ไทยเองเลย
ออเดนกับชอบลืม ออเดนกับไอ้ลิเอล
13
ลาเลซาเอลแล้วก็ไอ้นี่ไอ้ตัวเวลา
ลิเอล
แย่งมีสามอย่าง
ออเดน
พีจีก็ไม่เคย
ออเดนตัวเทพเอาแค่ลาย
อะไรนะ ลิขิตกรแห่งการป้องกัน ไม่ป้องกันเลย
เล่นบาเตียนแล้วดีละ
สี่
เทิร์นจัว
อีก
เนี่ยอยู่ในกอง
ไลท์โตสองโตหนึ่งตัวสอง
ทิ้งมือสองใบ
ออเดอร์ได้แหละดีแล้ว
ทิ้ง
ออเดน
เราจะตีเราสี่เวฟ
ไม่มีหรอก
ปล่อยเลย
ไม่มีโปรโม ไม่มีเฮียอะไรเลยมีแต่ของ WT แน่ๆเลย ไม่ได้ตาม
ทิ้งมังกรกระดูก
ไม่ได้ตามเด็ก
ไลท์ขึ้น
อ๋อถ้ามีอาวุธสองเตะไม่ได้ตามเลย
เหมือนที่อ่ะ ทำไม่เล่นสีเขียวก็คือนี่ยังไม่ได้เรียกว่าเล่นนะเนี่ยเรียกว่าแค่
ตีไป
สกิดเหรอ
สกิดเฉยๆใช้คำว่าสกิดดีกว่าเพราะว่าแม่ง ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยนะสีเขียว
ผมก็ยังไม่เล่นเลยพี่เมื่อกี้นี้โดนกระดาษวัดตกลงเลยพวก
38,000
โดนอะไรนะ
ก็กูกันมึงมีปัญหาอะไรไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่
ค่าเอาบอลอ่ะ
แฟตเบิร์กเหรอ
แล้ว
แฟตเบิร์กสีเขียว
เอ๊แฟตเบิร์ก เด็กเมตา
ไอ้เหี้ยกดเกมมันไม่บอกว่ากาดไม่มิดแล้วกันไม่ได้ไอ้สัตว์
ชาตินี้แหละ
ตี
มันยังเมตาอยู่นะแล้วคนเล่นเป็นจริงๆอ่ะ
ก็ดีไงโดนตบไปอยู่เนี่ย
ปิดต้องปิดทีเดียวให้จบอ่ะ แต่ต้องมีของโคมาโปงมึงโปงมึงไป
ตี
ต้องโคมอ่ะ
ตีทีท่าเวฟประกันไงอ่ะ
หมื่น
การหายหมดเลย
ไปหนึ่งตัว
10ไม่มี
ขี้ตายแค่นั้นเอง เกมไม่ได้เล่นยากไอ้เหี้ย
พลังข้าง
68
ลบสอง
ไม่ออก
30,000 30,000
อ่ะแอนรอ
58
เราแล้ว
เออกดยาว
20,000ไม่ต้องนับดอกแล้วมั้ง เอ้ย
ไม่ครบตี
เท่าไหร่
13
เอาได้เดียว
ทีเดียว
ศพอยู่บนมือ
ไม่เจ็บ
ไม่ได้ต้องทิ้ง
คิว เขาข้าง
โอ้ยดอกตูเลย
ดอกเขาข้างจัว
เอาหมอตอนท้ายมึง
ตายง่ายหรอกตายเจ็ดแดมไม่ตายง่ายหรอก
น่าจะได้เหรอ ต้องตายหกไหม เราไปหกไหม
เอ้ย
ถอดกีฬาจากโซ่อะไรตายหกแล้วนะ
คิดเทค
ที่ไหนก็ได้
คิดอะไรก็ได้ จบการต่อสู้ที่อยู่ในโจมตีฮิต ในการบูท
ก็คีเดียวไม่ใช่เหรอ
เท่าไหร่
16
10
เฮ้ยเอาเลย
ภาษาเล่นอย่างนั้นเลยกูว่า ไม่มีอะไรอ่ะตอน
ตี
เดินหน้าลุกไม่ได้
บัสหนึ่ง
ชุบมังกรกระดูก
ชาร์จ
ชุบมังกรกระดูกสกิลกดสกิลหยิบขึ้นมือ
ตีไปเดี๋ยว
ข้าง
ชี้ใครก็เหมือนกันชี้ข้าง
มือด้วยจั่ว
ข้างนี้แรง
สันเมฆไงแดมด้วย
มือสามใบ
บายสอง
เป็นออกตี23เอ้ย28
ทำไมถึงเข้าไป
จะเล่นจากมือมันต้องเล่น
หน้าตาผมไปเชื่อมการ์ด
ตัวแดงน้ำแดงเล่นจากมือ
15แวน
28
ไม่ได้
38 48
น้ำแดงไม่ได้เอาน้ำแดงไม่ได้เอาเข้าไป
ออกข้างนี้
เริ่มเรียกใกล้จบเดิน15ใบ
อันไอ้อันนั้นก้าวข้ามอันนั้นก้าวข้าม
เมื่อก่อน
สองได้เข้า
อันนั้นก้าวข้ามมีบอลได้ตั้งหนึ่ง
ได้หนึ่งเข้า
จำจากไหนวะบายสอง
ใบสองแล้วมันก้าวข้าม
ถืออ่ะจำมาจากไหนวะ
ก้าวข้ามเว้ย
28เท่าเดิม
มีก้าวข้ามเลยอาฆาตอ่ะที่แม่งแบบเล่นกันเมื่อไหร่ไม่